ก็จริงๆปัญหาก็คือตัวเองเป็นคนเหมือนสองตาสองชั้นหลบในอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็คือหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าหนังตามันเริ่มตกเยอะขึ้น อาจจะด้วยว่าเราใช้สายตาเยอะด้วยค่ะ แล้วพอถ่ายรูปออกมามันก็ดูแบบหน้าเศร้า ตาเศร้าไม่สดใส ทำกับคุณหมอสิงโตค่ะ ที่ศูนย์ความงามอาร์ทิเมสค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ค่ะ ก็ตอนที่เจอคุณหมอครั้งแรกคุณหมอก็จะตรวจก่อนว่าหนังตาเราเนี่ยเป็นยังไงสองข้างเท่ากันไหม ซึ่งตัวเองนอกจากหนังตาตกแล้วก็ตาสองข้างเนี่ยก็ขนาดไม่เท่ากันด้วย ข้างหนึ่งโตข้างหนึ่งเล็ก คุณหมอก็ตรวจแบบละเอียดแล้วก็แนะนำบอกว่าก็ให้ ใช้ วิธีการตกแต่งหนังตาโดยที่ ใช้ชั้นหนังตาเดิมที่เรามี แล้วก็อีกข้างนึงเนี่ยก็ปรับขึ้นมาให้ตาเนี่ยดูเท่ากันมากกว่าเดิม แล้วก็เปิดมากกว่าเดิมค่ะ ก็จริงๆตอนช่วงที่ผ่าตัดเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งในห้องผ่าตัด แล้วก็ออกมาพักฟื้นตอนหลังผ่าตัดเลยเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะมีพี่พยาบาลแล้วก็คุณหมอค่ะ มาคอยดูแล้วก็แนะนำดูแผลแล้วก็ให้ประคบเย็นหลังจากที่กลับบ้านไป 3 วันแรกก็ไม่ได้บวมไม่ได้อะไรเลยก็ใช้ชีวิตปกติ แนะนำรุ่นน้องที่ทำงานแล้วก็รุ่นพี่ที่รู้จักก็แนะนำให้ทำกับคุณหมอไปด้วย ซึ่งพี่เขาก็มาทำไปเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะบอกต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่เห็นแผลเลยหลังจากผ่าตัด